นี่คือนายกอนายขอนายขอนายกอกินข้าวกับปลาทูนายขอกินข้าวกับน้ำพริกนายขอกินแกงส้มวันหนึ่งนายกอชวนนายขอและนายขอกินข้าวเกิดอะไรขึ้นทั้งสามคนได้กินกับข้าวสามอย่างนายกออยากซ่อมบ้านนายขอและนายขอมาช่วยบ้านซ่อมเสร็จเร็วนายขอไม่อยู่บ้าน นายกอและนายขอช่วยกันดูแลบ้านให้ในายคอไม่ต้องมียามนายกอมีกล้วยนายขอเก่งขนมนายคอเก่งศิลปะปรึกษากันเกิดเป็นผลิตภัณฑ์กล้วยฉาบสามัคคีในถุงที่สวยงามนางจอมีสวนปา่าล์มนายงอรู้เรื่องน้ำมันคุยกันเ,ลลเกิดการผลิตน้ำมันไบโอดีเซลให้กลุ่มของนายทอทอทอเอาไปปั่นกระแสะไฟฟ้า ให้กลุ่มนายน,นอนบอปอใช้ในการสีข้าวเหลือกแกลบกลับไปให้หนายกอขอขอทำเป็นปุ๋ยเพราะพันไม้แบ่งแ oh, oh. จกจาก่ายช่วยกันปลูกเป็นป่าชุมชนสิ่งที่เป็นไปไม่ได้จะเป็นไปได้อยู่ที่ทุกคนในชุมชน